ไม่ได้เจอกันหลายวันต้องสำรวจนะเผื่อมี
ซึ่ง
อะไรที่ผิดปกติ
บ้าเหรอคนไปทำงาน ไม่มีอะไรผิดปกติหรอกก็ตั้งใจตั้งใจเมื่อกี้มันมัน อิ่มนิดนึงเออแล้วก็มีคนมาป๊าดเงาขายังไม่ใหญ่แท้ว่าสัตว์
ว้าย
พอมีคนมาคอมเมนต์ซ้ำนี่ล่ะก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักเออ
สุดท้ายเธอก็ ทำเพื่อความสุขของแฟนเพลงนะครับ
<laughs> เออใช่จริงๆ
โดยที่ลืมความสุขของสามีเลย
โอ้
เพราะว่าปกติผมเป็นคนที่ชอบคนกกขาใหญ่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มีงานมีงานนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสมาดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วไปนี่แล้วเหรอเนาะ
แล้วแล้ว
<laughs> วันนี้ขอบคุณทางด้านผู้บริหารโกลบอลเฮาส์นะคะ อของสาขานครราชสีมาด้วยแล้วก็ของทุกๆสาขาในประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะคะที่ให้โอกาส
ครับ หลายครั้งแล้วนะครับที่ให้โอกาสแอนอรดีและก็บอยศิริชัยได้ไปมอบความสุขให้กับลูกค้าที่น่ารักนะครับในทุกๆสาขาของภาคอีสานของเรา
ใช่ค่ะ บ่แม่นแต่เจ้าได้ข่อยก็คือจังบ่ทันตื่นคือกัน
นี่แหละ เราเริ่มใหม่สักห้าโมงได้ไหม
เราคิด คิดแล้วคิดอีกแล้วว่าจะรับงานกลางวันดีหรือเปล่าเพราะว่ามันรู้สึกแบบมันเหมือนพูดไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
เดี๋ยววันนี้ถือว่าเป็นพิเศษนะครับปกติแล้วนะครับอยู่บนเวที
ค่ะ